สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ unbox แบบเพียวๆเรียวๆเลยนะครับ นี่ คือกล่อง ไม่ใหญ่มากแต่หนักนะครับ มาเราแกะกันเลยครับ อันนี้ก็ซื้อร้านนี้หลายทีแล้วนะ ก็หวังว่า จะดีสักทีนะ ครั้งที่แล้วก็ ผมรีบใช้นะครับ มี น้องหนิมนะ น้องหนิม ก็ยังใช้นะฮะ แต่คราวนี้หวังว่าคงจะไม่เจออะไรเลยนะ นี่ เหมือนเดิมครับ แพ็คคุณภาพ แต่อยากให้เช็คแบตมาบ้าง โอ้โห นี่สุด สุดติ่ง นะ แน่นหนามาก ชอบชอบ แต่แบตคงจะดีนะครับ ล็อตนี้นะ ล็อตนี้ไม่รีบนะครับ ถ้าเกิดว่า พบว่า ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ผม ผมน่าจะเปลี่ยน เดี๋ยวดูกันเนี่ย ว่าจะโอหรือเปล่า นี่ครับ นี่ สี่ แล้วก็อย่างละห้านะครับ ก็คือ สิบสี่ ก้อนนั่นเอง โอ้ย ติด สิบสี่ ก้อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาวัดโวลต์กันครับ ดูซิว่ายังไง แต่ก่อนวัดโวลต์เดี๋ยวขอดูสภาพก่อน แกะก่อน ก็ ถือว่าเป็นแบตมียี่ห้อนะครับ อ่ะ ผม ก่อนสี่ก้อนแล้วกันนะ ดูครับ อันนี้เป็น ยี่ห้อ Sunpower นะครับ สี่แอมป์ สามจุดหก โวลต์นะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะ ขั้วบวกเป็นยังไง ดูครับ ขั้วลบ ก็ มีจุดหน่อยๆนะ ไม่รู้จุดอะไรนะครับ หนึ่งอัน อืม เหมือนไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ นี่ก็เหมือน เอ่อ มีรอยหน่อยๆนะฮะ เนี่ย ไม่รู้รอยอะไรนะ แต่เหมือนเป็นคราบนะครับ เหมือนจิ้มจิ้มหน่อยๆนะ Sunpower ครับ เหมือนกันเหมือนกัน นะ ดูครับ หรือว่าผมได้รถเก่าอ่ะ ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะ เหมือนมีรอยจับอะไรบ้างนะครับ สี่ก้อนผ่านพ้นไปก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเท่าไหร่นะครับ ยังอพอที่จะ รับได้นะฮะ โอ้ขาด ขาดบนครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดู สี่ก้อนนี้แยกไว้ก่อน จะสับสนนะครับผมซื้อทีเยอะซะด้วยนะฮะ แต่น่าจะมีคนซื้อเยอะกว่าผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับทีละก้อนครับ คลิปนี้นานหน่อยนะ เนี่ยฮะ ขั้วมันไม่แจ่มนะครับ เนี่ยมี มีความหม่นนะครับของขั้วนะ อ่ะ ต่อเลย ก็ให้ดูทีละก้อนครับประสบการณ์ของคนซื้อจริงๆนะฮะ นี่ ขั้วบวกนะครับ มีรอยนะฮะ ขั้วลบ ก็หม่นๆอีกแล้วนะครับไม่แจ่มเท่าไหร่นะ ทำไมถึงไม่แจ่มทุกทีเลย <laughs> ร้านนี้ นะฮะ เนี่ยอันนี้มีรอยเลยอ่ะ โอ้ย เขาไปขูดอะไรครับไม่เข้าใจ วางไม่ดีหรอ เนี่ยมันจะหม่นหมดเลยนะ ผิดกับยี่ห้ออีฟที่ผมซื้อมานะสี่ก้อนเองแจ่ม แจ่มมาก อันนั้นคนละร้านนะครับ เนี่ย อันนี้จะมี <laughs> แบบเนี่ย หม่นๆยังไงเหมือนเกือบละ เกือบจะเป็นสนิมหรือเปล่า ผู้ชมดูเองนะครับ ไม่เชื่อก็ไปเปิดดูคลิป อีกอันหนึ่งของผมก็ได้นะ เนี่ย นี่ Sunpower นะครับ ใกล้ความจริงแล้วฮะ เอาไปเร็วๆเลย บางก้อนก็ เหมือนจะเนียนนะครับ จริงๆถ้ามันไม่ได้สภาพแบบย่ำแย่อะไรมากมายเนี่ย ก็ ก็ไม่ซีเรียสอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนเหมือนกันนะ ซื้อมาก็อยากใช้เลยนะครับ บางก้อนก็โอเคอะ อืม มีหม่นบ้างไม่หม่นบ้างนะครับอ่ะใกล้หมดแล้วครับ มีเป็นรอยบ้างเนี่ย อย่างอันเนี้ย ขั้วบวก เก็บไม่ดีอะครับหรือว่าไง อันนี้นี่คือ ไปใช้แล้วไปใช้แล้วหรือเปล่า แล้วก็มาลบออก โอ้มีขาดด้วยนะ เดี๋ยววัดโวลต์ดูก็รู้ครับ ร้านนี้เขาไม่ค่อยชาร์จให้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาวัดโวลต์ดีกว่า นะ เพื่อความ เพื่อความที่แท้จริงที่แท้ทรูนะครับ ไล่กันไปเลย มาไล่กันเป็นก้อนๆไปเลยครับ ก้อนแรกครับ สามจุดหกหนึ่ง โอ้ สามจุดห้าเจ็ด สามจุดหกศูนย์เก้า สามจุดห้าเก้า สามจุดหกหนึ่ง สามจุดหกศูนย์ สามจุดห้าแปดสาม จะหลุดเฟรมนะครับ อีกรอบอีกรอบ โอเค แยกไปก่อนนะ สามจุดห้าเจ็ดแปด สามห้าเจ็ดห้า สามจุดหกหนึ่งสี่ สามจุดห้าแปด โอ้สามจุดห้าสี่เจ็ด สามจุดหกสี่แปด สามจุดห้าเจ็ดเจ็ด คือ เขาไม่ balance มาให้ด้วยนะครับซื้อเยอะ ซื้อเยอะก็ไม่ balance ให้เลย เอามาก็ไม่พร้อมใช้อีกแล้วครับท่านนะ เยี่ยมจริงๆร้านขายแบตนะครับอ่ะ วันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับประสบการณ์การซื้อแบต ร้านนี้นะครับอีกแล้วครับท่านนะอ้าวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ